สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ กลับมาอัปเดตข่าวสารแวดวงวงการฟุตบอลไทยนะฮะ กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับ นักข่าวฟุตบอลไทยนะฮะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมนะครับของฟุตซอลทีมชาติไทยนะฮะที่ประเดิมสนามเกมแรกนะครับ ในศึกฟุตซอล AFF Futsal Championship 2022 หรือฟุตซอลอาเซียนคัพนะครับ 2022 นะฮะ โดยเกมแรกเนี่ยไทยแล้วก็ถล่มครับ เอาชนะทีมชาติบรูไนไป 13-0 นะครับ ถือว่าเป็นสกอร์ที่ขาดลอยสุดๆ อีกนัดหนึ่งของฟุตซอลทีมชาติไทยเลยนะครับ โดยหลังจบเกมครับทางคาร์ลอสเซซ่าฮะกุนซือของฟุตซอลทีมชาติไทยเผยว่า เราได้วางแผนในห้องแต่งตัว คือเราจะใช้ผู้เล่นทุกคนและกำชับนักกีฬาทุกคนเล่นให้เข้มข้นให้มากที่สุด ซึ่งผลที่ออกมาทุกคนก็ทำงานได้ดี ซึ่งเราก็จะกลับไปวิเคราะห์ต่อว่าจะต้องมีอะไรที่ต้องปรับเพิ่มเติมต่อไปหรือไม่นะฮะ ก็มีผู้สื่อข่าวนะครับสอบถามว่าสกอร์ 13-0 เนี่ยพอใจหรือไม่ครับ ทางโค้ชเซซ่าก็บอกว่า ส่วนตัวนั้นผมไม่ได้สนใจเรื่องผลการแข่งขัน แต่จะเน้นที่วิธีการเล่นดูการเล่นของรายบุคคลมากกว่านะฮะ ถ้าเป็นแฟนบอลก็คงจะสนใจในเรื่องของสกอร์ แต่ผมเป็นโค้ชต้องดูที่ภาพรวมนะครับ นอกจากนี้ทางเซซ่ายังบอกอีกว่ามีผู้เล่น2คนที่ยังไม่สมบูรณ์ครับทั้งสุปกรณ์บวรรัชดากุล ซึ่งอยู่ในขั้นตอนการฟื้นฟูร่างกายนะฮะ ขณะที่เทิดศักดิ์เจริญพงศ์ก็มีปัญหาบาดเจ็บนะครับ ระหว่างเกม ก็จะมีการเช็คความฟิตสมบูรณ์ของร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนคู่แข่งที่จะเจอกันในเกมต่อไปคือทางกัมพูชานั้นทางโค้ชเซซ่าเผยว่าจริงๆไม่ว่าจะเจอใครครับไม่มีงานง่าย เพราะกัมพูชาก็มีรูปแบบการเล่นที่อันตรายครับ ซึ่งเราก็เคารพคู่แข่งขันนะฮะ ส่วนกัมพูชาก็แน่นอนว่าคงใช้ตัวผู้เล่นที่มาจากทีมที่เคยเจอในสโมสรอาเซียนครับ ก็ต้องกลับไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งในการที่จะพบกันเร็วๆนี้นะครับ ส่วนเรื่องตัวผู้เล่นหน้าใหม่ที่มาเล่นทีมชาติไทยครั้งนี้นะฮะ ส่วนผู้เล่นหน้าใหม่ที่เล่นทีมชาติไทยครั้งแรกนะครับ ทั้งกิตอรันสัญญาลักษณ์และอัศดาวุฒิแจ้งโคตรนั้น เป็นรายการแรกที่ติดทีมชาติไทยนะครับ ทั้งสองคนก็ทำงานได้ดีนะครับ ในการเตรียมทีม 2 เดือนก็ถือว่าปรับตัวกับทีมได้เร็วนะครับ จากการฝึกซ้อมนะฮะ โดยกิจเนี่ยทำงานร่วมกันมา 2 ปีครึ่งนะครับ ส่วนอัศดาวุฒิเป็นผู้เล่นที่ดีมีอายุที่ยังน้อยอยู่นะครับ ผมก็ขอแสดงความยินดีกับผู้เล่นทั้งทีมที่ช่วยกันคว้า 3 แต้มได้ในครั้งนี้นะครับ โปรแกรมนัดต่อไปครับฟุตซอลชายทีมชาติไทยนะฮะจะพบกับทีมชาติกัมพูชานะครับที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากในวันที่ 3 เมษายน 2565 นะครับเวลา 17 นาฬิกานะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 9 Mcot HD หมายเลข 30 และทางช่อง Tsports7 TV ดิจิตอลหมายเลข 7 นะครับก็ติดตามชมและเชียร์ฟุตซอลทีมชาติไทยของเราได้นะครับก็แสดงความยินดีกับฟุตซอลไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับฟอร์มสวยหรูเลยทีเดียวนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้ฟุตซอลทีมชาติไทยของเราเนี่ยคว้าแชมป์อาเซียนคัพครั้งนี้ให้ได้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะฮะเพจฟุตบอลไทยสายยอดี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ